กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกจีรศักดิ์ชมประสพ ประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการป้องกัน และการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งการรักษาความมั่นคงและการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางบกและทางทะเล ในคณะกรรมาธิการทหาร และความมั่นคงของรัฐ ขอรายงานการพิจารณาศึกษาดังนี้ครับ ในการพิจารณาศึกษาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นั้น ในห่วง 4 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่พุทธศักราช 2562 ถึง 2566 อนุกรรมาธิการได้จัดทำรายงานแล้วจำนวน 4 ฉบับ รายงานทั้ง 4 ฉบับนั้นมีวัตถุประสงค์โดยรวมคือ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์การก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เป็นจริง ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เพื่อศึกษาการแก้ไขปัญหาการบ่มเพาะของเยาวชนทั้งในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา และเพื่อศึกษาถึงการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการศึกษา ของเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับในรายงานฉบับนี้นั้น เรื่องความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พัฒนาการและความท้าทายของรัฐ มีวัตถุประสงค์การศึกษาเพื่อ ทบทวนสถานการณ์การก่อความไม่สงบตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุวิธีการและแนวโน้มของปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อศึกษาพัฒนาการการแก้ไขปัญหาของฝ่ายรัฐตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน โดยในการศึกษาได้แบ่งขอบเขตห้วงระยะเวลาของสถานการณ์เป็น3ระยะคือ ระยะที่1ช่วงก่อนเกิดเหตุความรุนแรง ในปีพุทธศักราช 2547 ระยะที่2ช่วงปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2562 ระยะที่3ช่วงปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2566 ซึ่งเป็นห่วงของการใช้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อันมีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงาน ในภาพรวมของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือที่เรียกว่า กลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐ ได้ก่อตั้งเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2502 เพื่อต่อต้านอำนาจรัฐและปกป้องและปลูกฝังอุดมการณ์ ในการแยกตัวเป็นอิสระ โดย การดำเนินงานของกลุ่มนั้น ดำเนินงานทั้งการทหารและทางการเมือง ซึ่งในช่วงต้น การปฏิบัติการทางทหารนั้นจะมีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ป่าเขาเป็นหลัก มีการก่อเหตุรุนแรงในชุมชนรอบนอกมากกว่าชุมชนในเมือง และมีการดำเนินงานทางการเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศคู่ขนานกันไป ที่สำคัญของการดำเนินงานทางการเมืองในประเทศคือการปลูกฝังบ่มเพาะเยาวชน ให้ต่อต้านอำนาจรัฐ และคัดสรรเยาวชนเข้าร่วมกระบวนการมาอย่างต่อเนื่องโดยปิดลับ โดยใช้เงื่อนไขประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์อัตลักษณ์และศาสนาที่ถูกบิดเบือน มาเป็นเงื่อนไขในการบ่มเพาะมาโดยตลอดต่อเนื่องถึงปัจจุบัน จากการเคลื่อนไหวของกำลังปฏิบัติการ ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ป่าเขา ทำให้เป็นเป้าหมายที่เด่นชัดในการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ จนในปีพุทธศักราช 2527 ถึงปัจจุบัน ผู้ก่อเหตุรุนแรงได้เปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนไหว จากพื้นที่ป่าเขามาเป็นเคลื่อนไหวแอบแฝงปิดลับ ในหมู่บ้านเพื่อสร้างสถานมวลชน สร้างพื้นที่อิทธิพล ปรับรูปแบบกลยุทธ์เป็นการปฏิบัติแบบกองโจร ปิดลับ ไม่แสดงความรับผิดชอบ อันเป็นข้อเสียเปรียบของฝ่ายเจ้าหน้าที่ และจากผลการดำเนินงานทางการ มวลชนของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยต่อเนื่องนั้น จนมีความพร้อม การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ จึงปรากฏชัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 และเริ่มรุนแรงสูงสุดในปี 2550 โดยเริ่มรุนแรงมาตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งเป็นปีที่มีนโยบายลดบทบาทของหน่วยความมั่นคง และถ่ายโอนภารกิจให้หน่วยงานปกติ เหตุการณ์รุนแรงสูงสุดในปี 2547 นั้น คือเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปีเหลงจังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์ตากใบที่อำเภอนราธิวาสและเหตุการณ์กรือเซะ จังหวัดปัตตานี ถือเป็นจุดเปลี่ยนของสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่หลังจาก ปีพุทธศักราช 2550 ซึ่งเป็นปีที่มีเหตุการณ์สูงสุดนั้น เหตุการณ์ รุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลดลงมาตามลำดับจนถึงปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญ ตามภาพฉายนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากผลการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติตามกฎหมาย ต่อผู้กระทำความผิดอย่างถูกต้องและตรงตัว ทำให้กำลังปฏิบัติการของผู้ก่อเหตุรุนแรงลดลงเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันแม้สถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงจะลดลงอย่างมากและเป็นไปตามเป้าหมาย ที่กำหนดไว้ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมีเสรีในการปฏิบัติ ในการก่อเหตุรุนแรง ตามเป้าหมายที่ตนกำหนด โดยเฉพาะในปัจจุบันเพ่งเล็งต่อเป้าหมายที่เป็นสัญลักษณ์ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่เป็นหลัก ซึ่งยังคงส่งผลต่อการลดความน่าเชื่อถือของฝ่ายรัฐ ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับไทยพุทธและไทยมุสลิมในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง มีการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ให้เข้าเงื่อนไขกฎหมาย ระหว่างประเทศ หรือความไม่ชอบธรรม เพื่อทั้งนี้ให้เกิดการแทรกแซงจากต่างประเทศ และที่สำคัญยังคงใช้เป็นเครื่องมือหลักในการต่อรองในการเจรจาเพื่อสันติสุข ที่กล่าวถึงสถานการณ์โดยย่อที่ผ่านมานี้เพื่อต้องการชี้ให้เห็นว่า ปัจจุบันการก่อเหตุรุนแรงยังคงเป็นแนวทางที่สำคัญ ในการแสดงความมีตัวตน ในการหล่อเลี้ยงสถานการณ์ ทั้งเป็นการส่งเสริมงานทางด้านการเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศ ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง โดยเฉพาะการจัดตั้งและการขยายฐานมวลชนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในอนาคต ด้วยการบ่มเพาะทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา และปัจจุบันมีการใช้สังคมสื่อออนไลน์อย่างแพร่หลาย จึงเป็นความท้าทายในการแก้ไขปัญหาของรัฐต่อประเด็นดังกล่าว ในลำดับต่อไปผมขออนุญาตให้ พลโทสุเมธไมตรีประสาน อนุกรรมาธิการได้ชี้แจงถึงสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง พลโทเวชยันต์ชูดวงได้ชี้แจงถึงพัฒนาการในการแก้ไขปัญหา พลเอกสมชายเพ็งกูดอนุกรรมาธิการได้ชี้แจงถึงข้อเสนอแนะและท่านสุดท้าย ท่านศาสตราจารย์นิสดาเวชยานนท์ได้ชี้แจงเรื่องการศึกษาในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้เวลาท่านละประมาณไม่เกิน12 นาทีครับ